สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกายี่ห้อ Bomberg กันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยฝากเพื่อนๆกด Subscribe Channel ของเราก่อนเลยนะครับ จะได้ติดตามคลิปรีวิวเราได้ทุกๆวันเลยนะฮะ แบรนด์ Bomberg เนี่ยก็เป็นแบรนด์สัญชาติ Swiss นะครับที่ผมไปเจอโดยบังเอิญจากการที่เดินห้างนะฮะก็เดินไล่ตามแผนกนาฬิกาไปเรื่อยๆนะครับก็จะไปเจอตู้อยู่ตู้หนึ่งนะครับที่เป็นของแบรนด์นี้นะแล้วก็นาฬิกาของยี่ห้อนี้นะครับเขาจะมีหน้าตาที่แบบมีเอกลักษณ์มากๆเลยนะฮะเรียกว่าแทบไม่ซ้ำแบบใครเลยนะครับซึ่งปกตินาฬิกาโดยทั่วไปของ Bomberg เนี่ยหน้าตาจะดูแบบหลุดโลกไปเลยนะฮะเป็นหัวกะโหลกบ้างเป็นดีไซน์แบบล้ำๆเป็นดูแบบจัดจ้านไปเลยอะไรแบบนี้นะฮะแต่มันก็จะมีอยู่บางรุ่นนะครับที่หน้าตาเนี่ยมันจะมาเรียบๆแล้วก็ดูมีสไตล์ที่แบบมันใส่ใช้งานได้ง่ายขึ้นมาหน่อยนะฮะโดยที่เรือนนี้ก็เป็นหนึ่งในเรือนที่ผมว่าหน้าตาดูแบบหยิบใส่ใช้งานได้ในชีวิตจริงพอสมควรนะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมารีวิวเรือนนี้กันนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวแวะให้ดูกล่องกันก่อนนะฮะเพราะว่า Bomberg เนี่ยก็พอเป็นแบรนด์ Swiss ก็ให้ของมาค่อนข้างจะโอเคนะฮะอย่างพวกกล่องที่ใส่นาฬิกามาเนี่ยก็จะเป็นกล่องหนังเทียมมาแบบนี้นะครับด้านในเนี่ยก็จะมีที่รัดหมอนสีดำมาประมาณแบบนี้วัสดุก็ถือว่าโอเคนะครับอาจจะแบบไม่ใช่เป็นหนังแท้แต่ก็ดูมีราคาดีแล้วก็มีแบบพวกซองใส่อ c เซสซอรี่อะไรมาให้นะฮะที่เหลือก็แบบเป็นถุงพลาสติกทั่วไปละกล่องก็จะประมาณนี้เลยนะครับมาดูส่วนนาฬิกากันเลยนะฮะนาฬิกาเรือนนี้อาจจะเรียกว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นของทางแบรนด์ Bomberg ก็ได้นะครับแล้วก็ทำงานอยู่บนระบบควอตซ์นะครับดังนั้นราคามันก็เลยจะไม่ได้กระโดดเท่ากับเรือนอื่นๆนะคืออย่างเรือนอื่นเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ประมาณแบบ 1,000 2,000 Swiss ฟรังเป็นต้นไปนะฮะราคาก็อาจจะแบบหลายหมื่นหน่อยนะแต่ตัวนี้ก็จะไม่ได้แพงมากนะครับแต่ถ้าเกิดพูดถึงหน้าตานะครับก็ยังคงกลิ่นอายความแปลกแหวกแนวไว้ได้แบบครบถ้วนเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดู detail ทีละส่วนกันเลยนะครับเริ่มจากตัวหน้าปัดก่อนเลยนะอย่างแรกที่ผมเตะตามากๆของเรือนนี้นะครับก็คือการที่เขาใช้ดีไซน์โลโก้เนี่ยมาแปะลงไปตรงกลางหน้าปัดแบบนี้นะครับซึ่งมันเป็นการวาง layer ที่แบบโลโก้จะอยู่ด้านบนสุดนะฮะแล้วก็ตรงกลางแบบนี้มันจะบังส่วนที่มันเป็นโคนเข็มนาทีเข็มวินาทีไว้นะฮะทำให้เวลาเรามองจากด้านบนเนี่ยเราก็จะเห็นเข็มมันพุ่งออกมาจากตรงกลางแบบนี้นะครับแล้วก็เป็น layer ที่มีมิติลงไปนิดนึงด้วยนะทำให้มันก็ดูแบบมีเอกลักษณ์ดีอ่ะไม่ค่อยได้เจอเลยนาฬิกาที่เอาโลโก้แบรนด์เนี่ยมาแปะไว้ตรงกลางแบบเป๊ะๆแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็การอ่านค่าเรือนนี้แรกๆอาจจะต้องฝึกกันนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะมีวง2วงนะฮะวงด้านในเนี่ยเป็นวงหลักชั่วโมงซึ่งตัวเลขเนี่ยก็จะมีมาให้แค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นนะครับมี 1 3 5 7 9 11 เท่านั้นนะฮะดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาคอยมองนะครับว่าเข็มชั่วโมงอันใหญ่ๆเนี่ยมันวิ่งไปตกอยู่ตรงไหนนะครับก็อ่านค่าได้ส่วนเข็มนาทีเนี่ยก็อ่านค่าได้ไม่ยากนะครับเพราะว่าเป็นเข็มยาวๆแบบนี้แล้วก็ชี้ไปที่วงด้านนอกที่เป็นวงหลักนาทีนะครับวงหลักนาทีเนี่ยอ่านง่ายสุดละเพราะว่ามันก็ชัดเจนดีทุกๆ5นาทีเลยส่วนเข็มวินาทีของเขาเนี่ยเป็นสีดำนะครับแล้วก็มีความพิเศษอย่างหนึ่งตรงที่ตัวเข็มเนี่ยตรงปลายเนี่ยมันจะมีการหักโค้งลงมานะฮะผมเดาว่าเขาเป็นการหักหลบเพื่อหลบมุมตัวกระจกนะฮะที่มันมีความโค้งโดมๆมากเลยทำให้มันก็เป็นเข็มที่แบบแปลกตาดีมากเลยไม่ค่อยได้เจอเข็มแบบนี้เท่าไหร่นะฮะซึ่งภาพรวมหน้าปัดเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันมีความสมมาตรกันดีนะแล้วก็ดูแบบเป็น layer วงกลม2ชั้นนะครับ คู่สีก็ทำมาแบบโอเคมากเลยอะขาวดำดูแบบ contrast ดีนะฮะ สวยงามมาก ด้านล่างก็เขียนว่า Swiss Made ด้วยนะครับ เพราะว่าเรือนนี้ก็เป็นแบรนด์ Swiss นะฮะ แล้วก็จุดอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยของเรือนนี้นะครับ ก็คือกระจกนั่นเอง คือกระจกของเรือนนี้มันเป็นอะไรที่มันแทบจะเป็นทั้งหมดของนาฬิกาอยู่แล้วอะคือถ้าเกิดเรามองจากด้านบนนะครับ เราจะแทบไม่เห็นตัวเคสเลยนะฮะ คือเรียกว่ากระจกเนี่ยมองจากด้านข้างนะครับ มันพอดีกับเคสเป๊ะๆเลยทำให้แบบไม่เห็นตัวโลหะที่มันเป็น stainless steel เลยนะฮะ เวลามองจากระยะทั่วไป ซึ่งอันนี้ก็ทำให้นาฬิกาเนี่ยหน้าปัดมันดูใหญ่ดูเต็มข้อมือมากนะครับ โดยที่ crown เนี่ยก็จะมาดีไซน์แบบเท่ๆแบบนี้ด้วยนะฮะ ด้านนอกเนี่ยมันจะมีแบบสีดำๆแบบนี้นะ แล้วก็มีการเล่นหยักมานะฮะ จับได้ถนัดมือดีมากเลย เวลาจะใช้งาน crown ก็สามารถดึงออกมาเนี่ยเพื่อหมุนตั้งเวลาได้เลยนะครับ ไม่สามารถจะหมุนตั้งวันที่อะไรได้นะฮะ เพราะว่าเรือนนี้ก็ดูเวลาได้อย่างเดียวนะครับ แล้วก็การตัดแสงสะท้อนเนี่ยของกระจกก็ถือว่าทำได้โอเคนะฮะ ถ้าเทียบกับความโดมนะครับ โดยที่สเปคกระจกเนี่ยเขาบอกว่าเป็น K1 Crystal นะครับ ก็ยังไม่ได้เป็น sapphire นะ แต่ว่าในสเปคเนี่ยมีการบอกไปว่าเคลือบ sapphire coating มาให้ด้วยนะฮะ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะช่วยป้องกันรอยขีดข่วนได้มากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับการ coating มาแบบนี้นะฮะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นเลยก็คือ เวลามันเจอฝ้าอะไรเนี่ยมันจะติดแบบม่วงๆฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินมาแบบนี้นะครับ มันก็จะดูมี detail ที่แบบเหมือนมีสารอะไรบางอย่างเนี่ยมาเคลือบอยู่ บางคนก็อาจจะชอบแบบนี้ก็ได้นะฮะ ภาพรวมของหน้าปัดเนี่ยก็ถือว่าโอเคมากนะครับ กระจกเนี่ยแบบเท่มากเลยนะ อันนี้แบบใครที่ลองไปจับของจริงเนี่ยผมว่าจะชอบได้ไม่ยากเลย เคสของเรือนเนี่ยก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ผมว่าดีไซน์ออกมาได้แปลกแหวกแนวแล้วก็ไม่ค่อยได้เจอเลยนะฮะ ถ้าเกิดเราหันมาดูข้างๆนะฮะ เราจะเห็นว่ามันจะมี lug ยื่นออกมาเนี่ยแค่ด้านล่างนะครับ และด้านบนเนี่ยมันจะเป็นห่วงแบบนี้นะครับ มันก็จะซ่อนๆอยู่ด้านในทำให้แบบเราไม่เห็นอะไรโผล่มาข้างบนแบบนี้นะฮะ ดังนั้นก็ถือว่าเป็นทรงที่แบบแปลกมากอ่ะ ไม่ค่อยเห็นใครทำแบบนี้กันนะครับ แล้วก็ตัว lug เนี่ยถือว่าอันเล็กมากเลยนะ คือแทบจะมองไม่เห็น lug อยู่แล้วนะฮะ เวลาเราใส่เรือนนี้เนี่ยมันก็จะเด่นไปที่หน้าปัด แล้วก็ตัวเรือนกลมๆอย่างเงี้ยมันจะชัดมากๆเลยนะครับ ส่วน lume ของเรือนนี้ก็มีมาให้เยอะเหมือนกันนะครับ เข็มชั่วโมง เข็มนาที แล้วก็พวกตัวเลขเนี่ย60 11 1อะไรพวกเนี้ยก็มี lume มาให้หมดเลยนะ เวลาเข้าที่มืดเนี่ยเรืองแสงขึ้นมาค่อนข้างจะสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ส่วนขนาดตัวเรือนเนี่ยวัดง่ายๆเลยนะฮะ เพราะว่ามาแบบกลมดิกเลย ออกมาประมาณสัก 42 มิลปลายๆเกือบๆ 43 มิลนะฮะ ความหนาเนี่ยอยู่ที่ 13.8 มิล แล้วก็ lug to lug เนี่ยจริงๆก็วัดจากตัวเรือนก็ได้นะครับ มันก็ไซส์เดียวกัน แต่ถ้าเกิดผมลองวัดว่ารวมตัวเคสที่มันยื่นมาด้านล่างแบบนี้นิดนึงด้วยเนี่ย มันก็จะออกมาประมาณสัก 47 มิลนั่นเองนะฮะ ก็ถือว่าเป็นไซส์ที่โอเคนะ ส่วนของสายเนี่ยให้มาเป็นหนังวัวนะฮะ คุณภาพสายเนี่ยค่อนข้างจะดีเลย แต่ว่า texture เนี่ยมันจะมาแบบด้านๆนะฮะมีความสักๆ มีความแบบกึ่งๆ จะเป็นหนังกลับอะแต่ผิวเนี่ยถือว่าเรียบมากนะครับ แล้วก็ฮาร์ดแวร์เนี่ยมาเงินเงินเงาเงาแบบนี้นะครับ ดูคุณภาพดีมากเลย ด้านล่างก็มีปั๊มโลโก้มาให้ด้วยนะฮะ Bomberg ยังไงเดี๋ยวผมลองขึ้นข้อมือให้ดูนะครับ ข้อมือ 5.5 นิ้วหรือว่า 14 เซนของผมนะครับ ใส่รูรองสุดท้ายนะฮะ แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นสายหนังนาโต้เนี่ย มันก็จะมีความแบบแข็งๆ แล้วก็ม้วนไปม้วนมายากซะหน่อยนะครับ คือปกติแล้วเนี่ยเวลาผมใส่สายหนังนาโต้นะฮะ มันจะมีความแบบล้นๆมีความแน่นๆเกินๆมากๆเลยอ่ะคือแบบมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อ่ะแต่สำหรับเรือนนี้นะฮะต้องบอกว่ามันเข้ากันดีมากเลยนะเพราะว่าตัวนาฬิกานะครับพอมันมีลักแค่ด้านล่างอ่ะเราจะไม่ได้รู้สึกว่าสายหนังนาโต้เนี่ยมันมีความเกินหรือว่ามีความกลางมากเกินไปเท่าไหร่ละคือมันก็เหมือนเป็นสายหนังที่พุ่งออกมาจากตัวนาฬิกาแล้วก็ดูแนบเนียนดีนะครับคือถ้าเกิดนาฬิกาเนี่ยเขาเลือกจะดีไซน์ที่ใช้ลักทั้งด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะฮะมันจะทำให้นาฬิกาเนี่ยมันดูกลางมากแล้วก็ยิ่งมาเจอกับสายนาโต้เนี่ยมันก็จะยิ่งกลางเข้าไปใหญ่เลยนะฮะแต่พอดีไซน์มันมาเป็นแบบนี้มีลักแค่ด้านล่างแบบนี้นะครับด้านบนมันซ่อนๆด้านในแบบนี้มันก็จะแบบอยู่บนข้อได้โอเคกว่ามากๆเลยอ่ะถือว่าลงตัวมากๆนะฮะใครที่แบบข้อมือเล็กๆแล้วก็ปกติใส่สายนาโต้ไม่ค่อยได้อะเรือนนี้จะตอบโจทย์มากๆเลยนะครับความสบายก็ถือว่าสบายมากนะถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกว่าตัวเคสเนี่ยมันมีความถ่วงนิดนึงนะฮะแต่ว่าสายเนี่ยมันใส่สบายกว่าที่คิดแบบมากๆเลยอะตอนที่จับตอนแรกเนี่ยผมไม่คิดว่ามันจะสบายขนาดนี้นะฮะแต่พอขึ้นข้อปั๊บเนี่ยมันโอบกระชับมันโค้งรับกับข้อมือได้ดีสุดๆเลยนะฮะทำให้มันก็เป็นเรือนหนึ่งที่ผมว่าใส่ได้ทั้งวันแหละนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรมากภาพรวมก็ถือว่าเป็นนาฬิกาที่หน้าตาเท่มากนะฮะดูมีดีไซน์ที่มันเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยแต่ที่เด็ดจริงๆของเรือนนี้นะฮะมันไม่ใช่อยู่ที่การใส่ใช้งานแบบนี้นะครับคือเรือนนี้เท่าที่ผมลองไปหาข้อมูลมานะฮะเขาบอกว่ารุ่นนี้มันจะฮิตที่ญี่ปุ่นมากๆนะครับซึ่งตอนแรกผมก็งงนะว่านาฬิกา Swiss อ่ะทำไมมันไปฮิตที่ญี่ปุ่นได้นะฮะญี่ปุ่นเขาก็น่าจะต้องฮิตพวก Seiko Citizen หรือว่า Orient อะไรกันแบบนี้ใช่ไหมครับแต่เรือนนี้มันดันมีฟังก์ชันหนึ่งนะฮะที่มันเหมาะกับวิถีชีวิตคนญี่ปุ่นมากๆนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะฮะนั่นก็คือเวลาเราถอดนาฬิกานี้ออกมานะครับถอดจากสายนาโต้ก่อนนะเราก็จะเห็นฝาหลังของเขานะครับว่าลักด้านล่างเนี่ยมันก็จะยื่นมาแบบนี้นะฮะและมันก็จะมีตรงกลางตรงนี้เป็นสิ่งที่แบบรู้สึกประหลาดประหลาดนิดนึงนะฮะแล้วก็เกิดความสงสัยนะว่าจะเว้นช่องตรงนี้ไว้ทำไมนะฮะแล้วก็ลักด้านบนเนี่ยมันก็จะมีร่องตรงนี้ด้วยซึ่งตรงนี้แหละเป็นฟังก์ชันที่เรียกว่ามันสามารถแปลงเลยเนี่ยเป็นนาฬิกาพกได้นะฮะนั่นก็คือตรงนี้เราสามารถพับแบบนี้ได้ พับเก็บเข้าไปเลยนะครับมันก็จะเรียบไปกับตัวเรือนเลยและด้านล่างเนี่ยเราสามารถซื้อ accessory นะครับมาใส่เพิ่มได้นะฮะนั่นก็คือพวกสายโซ่แบบนี้ซึ่งสายแบบนี้มันทำให้นาฬิกาเรือนนี้กลายเป็นนาฬิกาพกได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยนะฮะซึ่งสายเส้นนี้เราต้องซื้อแยกมานะครับราคาประมาณ 3,100 บาทนะฮะพอเราได้มาเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็ทำการบีบแล้วก็ snap เข้าไปตรงนี้นะครับมันจะมีช่องตรงนี้ที่เขาเว้นไว้อะพอดีเป๊ะเลยมันก็จะกลายเป็นนาฬิกาที่มาพร้อมกับโซ่แบบนี้นะครับแล้วคำถามต่อมาก็คือแล้วมันฮิตยังไงที่ญี่ปุ่นล่ะคือคนญี่ปุ่นเนี่ยเวลาช่วงที่แบบเขาไปชมดอกซากุระกันใช่ไหมฮะเขาจะมีเทศกาลชมดอกไม้อะไรแบบนี้ผู้หญิงนะครับหรือว่าผู้ชายนะฮะเขาก็จะมีการใส่ชุดแบบประจำชาติเขาอะอย่างเช่นพวกกิโมโนนะฮะหรือว่าชุดอะไรที่แบบมันดูเป็นทางการมันดูเป็นความพื้นเมืองมากๆนะครับเขาก็พยายามจะไม่ใส่นาฬิกาข้อมือกันนะฮะอันนี้เท่าที่ผมหาข้อมูลมานะคือลองนึกภาพนะครับผู้หญิงถ้าเกิดใส่กิโมโนอ่ะแล้วแบบข้อมืออ่ะมี AP สักเรือนหนึ่งหรือมี Patek Philippe สักเรือนอ่ะมันจะดูขัดแย้งมากๆนะฮะคือแบบไม่เข้ากับชุดที่มันดูแบบย้อนยุคดูพื้นเมืองมากๆเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็พยายามจะพกนาฬิกาที่แบบมันใส่ในกระเป๋าได้นะครับซึ่งนาฬิกาพกแบบนี้มันก็เลยกลายเป็นที่นิยมขึ้นมาทันทีเลยนะเพราะว่ามันก็สามารถหนีบไอ้ตรงนี้ไว้กับพวกขอบกางเกงหรือว่าขอบกระเป๋าด้านในอะไรแบบนี้นะครับแล้วเราก็สามารถเอาอันนี้ใส่ไปในกางเกงได้นะครับและเวลาเราจะใช้เนี่ยเราก็หยิบมันขึ้นมาแบบนี้แล้วก็มาดูเวลานะฮะว่าอ่ะตอนนี้กี่โมงแล้ว พอดูเวลาเสร็จปั๊บก็ใส่กระเป๋าเหมือนเดิมอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เข้าใจได้เลยว่าทำไมมันถึงแบบมีความนิยมกันที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเรื่องหน้าตาก็ถือว่าโอเคนะ คือมันก็เรียกว่าเป็นนาฬิกาพกที่มีความ modern มากๆอ่ะ คือนาฬิกาพกในอดีตทั่วไปอ่ะเข็มมันก็จะแบบดูโบราณโบราณใช่ไหมฮะ หน้าเฉยๆเหมือนนาฬิกาข้อมือทั่วไปเลย แต่อันเนี้ยมันก็เหมือนเป็นนาฬิกาพกที่หน้าตามันดูแบบทันสมัยมากนะ แล้วก็ล้ำสุดๆเลยนะครับ มีความ modern แบบจัดเต็มมากๆนะครับ ก็ถือว่าเป็น option ที่แปลกแหวกแนวดีมากเลยนะฮะ ซึ่งอันเนี้ยใครที่แบบอยากจะพกนาฬิกาแบบย้อนยุคนิดๆนะฮะ เก็บไว้ในกระเป๋ากางเกงอะไรแบบนี้เราก็สามารถเอาตรงนี้ไปเกาะอยู่ตรงห่วงรูร้อยเข็มขัดเราได้นะครับ แล้วก็อันนี้จับใส่กระเป๋ากางเกงอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่อย่างหนึ่งที่ต้องระวังนิดนึงนะฮะก็คือคนที่จะเอาใส่กระเป๋ากางเกงนะ ต้องอย่าเอาอะไรแบบมาใส่พร้อมกับมันอะคือว่าง่ายๆพวกกุญแจรถหรือว่าพวกอะไรที่แบบมันจะสร้างรอยขีดข่วนให้กับกระจกได้อะต้องระวังกันนิดนึงนะครับ ก็อาจจะต้องเลือกใส่กระเป๋าที่แบบมันไม่มีอะไรเลยนอกจากนาฬิกานะฮะ นาฬิกามันก็จะปลอดภัยกว่านั่นเอง อันนี้ก็เป็นหนึ่งในฟังก์ชันที่ผมว่ามันเจ๋งมากเลย แล้วก็เป็นไอเดียที่แบบทำให้การพกพานาฬิกาเรือนนี้มันก็สามารถทำได้อย่างหลากหลายมากขึ้นด้วยนะฮะ ใครที่สนใจก็ลองไปซื้อกันได้นะครับ โดยที่ตัวนาฬิกาเนี่ยราคาจะอยู่ที่ 15,900 บาทนะครับ ซึ่งก็มีขายอยู่นะฮะตามพวกเคาน์เตอร์ตามห้างนะครับ ยังไงเนี่ยใครที่ลองไปเดินดูลองไปตามหากันดูได้นะฮะ ผมว่ายี่ห้อนี้มันมีอีกหลายเรือนมากๆเลยที่ดูดีมากๆ แล้วก็น่าสนใจมากนะครับ ก็ลองไปดูกันได้นะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ